ก้องซด พชร์มู สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก้องซดค่ะ
พชร์มูครับ
ค่ะ
วันนี้เราไปเที่ยวสระบุรีกัน
ใช่พี่พศ
สระบุรีนี่คือบอกว่าเป็นธรรมชาติที่แบบสวยสดงดงาม
แล้วก็ยังมีของอร่อยอร่อย
ฉันไปถ่ายหอแต๋วแตกแหกสับประโยชน์ไงที่สระบุรีไปอยู่เป็นอาทิตย์เลยนะ
โอ้โห
ของกินอร่อยมากนะครับของขึ้นชื่อเลยนะครับโดยเฉพาะขนมบ้านร้านจันทอง
ขึ้นชื่อที่นั่นเนาะ อ่า
ขนมเปี๊ยะนี่โอ้โหก้อนใหญ่ๆไส้แน่นๆนะฮะไม่ใช่แบบมีแต่แป้งอันนี้เขามีไส้ไส้เยอะกว่าแป้งอ่ะ
ค่ะ ไส้เยอะมากแล้วก็ขึ้นชื่อมันเปิดมากว่า
อืม
สิบห้า ปีนะคะ
ใช
ขึ้น่ชื่อทั้งกะหรี่ปั๊บแล้วก็ขนมเปี๊ยะตอนนี้อยู่กับเจ้าของแล้วคุณนาคุณโน้ตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะคุณคุณนายคุณโน้ตนี่เป็นเจ้าของร้านขนมเปี๊ยะจันเอ้ยร้าน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คน
ขนมบ้านจันทองนะครับจุดเริ่มต้นกว่าจะมาเป็นบ้านจันทองเนี่ยเป็นมายังไงครับ
อ่า
อ่าคืออย่างนี้ครับเราสองคนเนี่ยเป็นคนชอบกินขนม
อืม
โอ้
อืม
ก็เลยอ่าชอบกินขนมก็เลยแบบว่าไปที่ไหนก็แล้วแต่นี่จะแวะซื้อกินขนมประจำ
ค่ะ
อืม
ตลอดเลย
ครับแฟนนี่ชอบมากเลยขนมเปี๊ยะ
จริงเหรอ
อ่า
ครับ
แล้วที่นู่นนี่คือเขาก็มีร้านเจ้าดังๆเยอะมากแต่คุณก็
ใช่
ค่ะ
ชอบตระเวนชิม
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ชอบมาก
ไปเที่ยวไหนหรือว่าจะไปอ่าตามที่จังหวัดต่างๆนี่
ค่ะ
อืม
แวะซื้อประจำ
โอ้โห
อืม
ก็เลยเกิดคำถามก็เลยแซวขึ้นว่าถ้าเธอชอบขนาดนี้ไม่ลอง
ทำเลยดีกว่า
ทำเองเลย
อืมนะ
จริงเหรอ
ร้านเขาอยู่ในเมืองนะร้านเขาอยู่
จะได้
อ่า
ในเมืองอยู่ตรงเอ้ยตรงตรงเข้าไปในเมืองถ้าเลี้ยวขวามันก็จะไปโคราชใช่ไหมเอ้ยเลี้ยวขวาไปโคราชเราตรงเข้าไปในเมืองก็จะมีทางรถไฟแล้วก็ยูเทิร์นรถนิดนึงกลับมาซื้อได้เลยร้านใหญ่ๆเนี่ยมันเนี่ยใน
ค่ะ หาง่ายเลย
ครับ
รูปเนี่ยร้านใหญ่
โอ้โห
ครับ
มาก
แล้วก็เลยคิดสูตรขึ้นมาเองพอคิดกันปุ๊บก็เลยคิดสูตรร่วมกันเป็นเป็น
อืม
ใช่ค่ะ
เฉพาะของเราเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
โอ้โหทั้งทั้งที่สระบุรีเนี่ยร้านกะหรี่ปั๊บเนี่ยคือแบบหลากหลายมากแล้วแล้วทำไมถึง
อืม แล้วของเราเด่นยังไงของเราของเราถึงแบบผิดแปลกกว่ากะหรี่ปั๊บที่ร้านอื่นยังไง
ให้แบบเออเราไปสู้เขาได้โอ้ เออ ทำไมคนถึงต้องมาชิมร้านเราครับพี่โน้ตพี่นา
อืม
เอ่อ เริ่มต้นคือเราเริ่มทำที่ขนมเปี๊ยะค่ะ เพราะว่าตัวเอง
ค่ะ
อืม
อะเป็นคนชอบกินขนมเปี๊ยะมาก
อืม
อืม
คือชอบมาก คือไปที่ไหนก็คือจะซื้อทานตลอด ทานตลอด
ค่ะ
อืม
เอ่อ พอทานถูกใจมั่ง ไม่ถูกใจมั่ง อะไรเงี้ย พอแฟนแซว อะไรเงี้ย เราก็ เออ
อืม
มาลองทำกันดีกว่า อะไรเงี้ย
อืม
พอลองทำ ก็คือทำไปเรื่อย ๆ ประมาณหลายเดือนค่ะ
คือปรับ
กิ
เนาะ
สูตร
นะ
ใช่ค่ะ คือทำไม่เป็นเลยค่ะ
อ๋อจากเริ่มทำไม่เป็นเลยเหรอ
ทำไม่เป็น
ครับ
แล้วเมื่อก่อนไม่มีโซเชียลด้วยเนาะสิบห้าปีที่แล้ว
เลยค่ะ
ไม่มี
อะ
ใช่ฉันว่าขนมเปี๊ยะเนี่ยมันอร่อยที่ไส้
ไม่มีไม่มี
เออ
ไส้มันแบบเพราะแป้งมันก็เหมือนกันหมดแต่ไส้เนี่ยแบบเนี่ย
ใช่ แป้งต้องบางแล้วก็ไม่หืนด้วย
ไข่เค็มลูกเท่ายักษ์เท่ามารไปอยู่ในขนมเปี๊ยะเนี่ยแบบโอ้
<laughs> เห็นแล้วอยากกิน
โหแบบ ไม่คือฉันเคยซื้อทานไงเคยไปไปแล้วเคยแวะซื้อแล้วฉันรู้สึกว่าขนมเปี๊ยะมันต้องนุ่มอะนะแป้งมันต้องนุ่มแล้วเนื้อ
ปรับมานาน จริง บางทีบางทีแป้งกระด้างมากพี่พอช
ไส้มันต้องแบบเอออร่อยติดปากติดใจเขาบอกว่าชิ้นละเก้าบาทอันไหนชิ้นละเก้าบาทอ่ะ
ไม่ work ใช่
กะหรี่ปั๊บค่ะจะเป็นตัวนี้ค่ะ
เป็นกะหรี่ปั๊บโอ้ทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ยน้องนี่
ถูกมาก
<chuckles>
ลองดู
เก้าบาทเหรอ
เก้าบาทค่ะ
เก้าบาทครับ
เก้าบาทเหรอครับพี่
ค่ะ
ครับ
น่ากลัวมาก
ชิ้นละเก้าบาท
แล้วเท่ากันทุกชิ้นเลยนะพี่พลแล้วแบบ
ใช
ค่ะ
สี่แบบสีสวยสีทองเลยอ่ะ
ค่ะ
จับได้ไหมจับได้ไหมจับได้นะ
ได้ครับได้ครับ
จับจับได้ค่ะ
นี่ดูดูดิเห็นไหม
โอ้โห
ใหญ่เท่ามือฉันแล้วป่ะ
อ๋อ
อืม
เนี่ยอย่างที่พี่นี่ที่ดูที่มือพี่พลนะต้องบอกก่อนที่ร้านนะครับมีให้เลือกเยอะมากอ่ะใช่มีทั้งขนมเปี๊ยะนมสด
เกือบครึ่งมือเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เออใหญ่มากเก้าบาท
ครับ
ถูกมาก
อืมอันนี้ไส้อะไรอ่ะ
กะหรี่ปั๊บนมสดนะคะแล้วก็เป็นเจ้าเดียวในสระบุรีด้วยที่เป็นแบบกะหรี่ปั๊บนมสด
ใช่ค่ะ
ใช
ใช่ครับ
สูตรของเราเองเลย
่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อืมนะครับอืมนะ
โอ้โห แล้วจุดเด่นล่ะครับแบบคอนเซปต์ของร้านเราที่ทำออกมาแล้วคิดว่าถูกใจคนชิมเนี่ยมันคืออะไรคอนเซปต์ของเรา
ฉันฉันพูดแทนเขาได้เลยเขาทำสดใหม่ทุกวัน
อ๋อ
ครับ
เขาไม่ค้างคืนเหลือทิ้งเหลือทิ้งแต่ไม่เหลือ
ไม่มีคำว่าเหม็นหืน
คนเข้าแถวเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
เยอะมาก
เยอะครับ
และนี่ลงมือทำเองด้วย
เออ
ใช่ค่ะจะทำเองทุก
ใช่ครับ
ใช่เขาทำทุกวันเลยตื่นเช้ามาตีสี่ตีห้าทำแล้ว
วันเลยค่ะ
โอ้โห
ขายสิบโมงไม่ขนมเปี๊ยะเราเก็บค้างคืนไม่ได้มันจะหืนไง
ใช่ครับ
เออ
เออ
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่แบบว่าร้านนี้เขาบอกไม่เป็นไร
ใช่
ขายหมดทำใหม่ขายหมดทำใหม่
ค่ะ
ก็เลยถูกใจนักชิมเลย
ขนาด
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ขายขายอยู่เขายังนั่งทำอยู่เลยข้างในร้านหลัง
โอ้
ใช่ค่ะจะทำอยู่ในร้านใช่ค่ะ
ร้านเอาจริงๆใช่ไหม มันต้องกินร้อนๆกะหรี่
เอาแล้ว
ใช่ค่ะ
เนี่ย
แล้วทั้งทางที่แบบว่าพี่โน้ตกับพี่นานี่คือทำไม่เป็นมาก่อนแล้วคุณจีบยังไงคุณทำยังไงว่าจนออกมาสวยแบบนี้ทุกอันคุณ
อืม
ก็
ลองขนาดไหนเนี่ยถึงได้ขนาดเนี้ย
ก็คือ ลองลองนานค่ะคือทำทิ้งทำกิน
ครับ
อืม
ทำทิ้งหลายเดือนค่ะ
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่จะทิ้ง
ก่อน ใช่ส่วน
จริงเหรอแรกๆอะนะ
ใช่ แบบนี้แหละ
ส่วนใหญ่จะทิ้งครับ
ส่วนใหญ่จะทิ้งแล้วพอ
พี่โพสุดยอด
ส่วนใหญ่จะทิ้ง
สักวันหนึ่งเราได้สูตรประจำร้านเราร้านจันทองแล้วเนี่ย
ฮะ
ครับ
มันก็จะเนี่ยมาถึงทุกวันนี้ไง
โอ้โหแล้วเมนูที่ขายดีที่สุดล่ะหนูอยากรู้เนี่ยวันนี้มาโชว์ตั้งหลายไส้
อืม
ก็คือว่าถ้าถ้าเป็น signature ของเราเลยจะเป็นไส้ไก่ค่ะ
อ๋อ
อืม
ไส้ไก่เนี่ยค่ะคือเนื้อไก่ของเราอะค่ะคือจะเป็นชิ้นค่ะ
ไส้ไก่ อืม
อืม
แล้วก็เป็นมันมันหั่นเต๋า
อ่ะ
คือเราจะไม่บดละเอียดค่ะคือพอกัดไปก็คือจะรู้เลยว่าได้กินเนื้อไก่กับไส้มัน
ใช่ แล้วเขาก็
จะมีเนื้อด้วย
ใช่ค่ะ
ไส้ไก่ต้องกินกับอาจาดป่ะ
กินได้ค่ะ
ใช่ครับ
เขา
บางคนก็ชอบ
ได้ครับ
ทางร้านน้องมีให้เหรอ
มีให้ค่ะ
มีให้ครับ
โอ้โ
มีให้มี
ค่ะ
ห
อาจาดให้ด้วยเนี่ยแบบน้ำจิ้ม
คือแล้วแต่คนชอบด้วย
น้ำจิ้มหมูสะเต๊ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออมันเป็นน้ำ
ใช่ค่ะใช่
ที่เป็นอา
จิ้มเนาะ
ค่ะ
จาด
อ่าก็
อาจารย์
ใช่ค่ะ
จะประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้นครับ
นะเขามีให้แต่
อันนี้ก็เก้าบาทเหรอ
เก้า
ใช่
เดี๋ยว
บาทค่ะ
ครับเก้าบาทหมดครับ
พี่พลนี่ก็เก้าบาทอ่ะไก่เกยวะอยากชิมอ่ะ
ถูกมากเดี๋ยวเราต้องเบรกต้องเบรกเออนะเพราะว่าช่วงหน้าเราจะมาแนะนำขนมเปี๊ยะก่อนแล้วเดี๋ยวจะตามด้วยอะไรนะกะหรี่ปั๊บเพราะว่า
อ๋อแล้วเบรกน้ำมาชิมเนาะ อ่า กะหรี่ปั๊บแต่จะชิมขนมเปี๊ยะ
อะไรอะไรก็อร่อยหมดใครสนใจโทรไปได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ห้า เก้า สอง เก้า นะครับขึ้นอยู่หน้าจอแล้วหรือสแกน คิว อาร์ Code นะครับ
ค่ะ
สั่งไปทานได้ใครอยู่สั่งส่งไหมมีส่งไหม
ตอนนี้ทางร้านหยุดส่งช่วงปีใหม่ออเดอร์หน้าร้านจะเยอะ
เยอะครับทำ
เยอะมาก
ต้อง
ไม่ทัน
เพราะของเขาอร่อย
ขอโทษ
ขายดีไม่ดีล่ะ
ไงแต่ถ้าใครอยากกินนะก็นั่นแหละ
ทำไม่ทัน
ผ่านสระบุรีเนาะ
ไปหาทานดูได้ใช่เปิดให้บริการทุกวันเจ็ดโมงครึ่งถึงสามทุ่มนะครับ
ครึ่ง ค่ะ
อยู่ไปง่ายๆเลยเลียบรถไฟตัวเมืองสระบุรีเอาเราเบรกสักครู่เดี๋ยวเรามาชิมขนมเปี๊ยะแล้วก็กะหรี่ปั๊บที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยกัน
ใช่ อ่าพักสักครู่ค่ะ
ก้องซดพชร์มู
ก้องซด
พชร์มู อ้าวกลับมานี่เลยขนมบ้านจันทองนะครับกะหรี่ปั๊บแล้วก็ขนมเปี๊ยะชื่อดังของสระบุรีวันนี้ขนร้านมาที่รายการเราเลยใครชอบทานขนมนี่จะบอกให้เลยว่าร้านนี้แบบขนมอร่อยมากนะฮะไม่ได้ตอแหลเดี๋ยวจะชิมกันแล้วเนี่ยเพราะว่าเคยไปซื้อมาทานตอนอยู่ตอนไปสระบุรีไปถ่ายหนังก็ทีมงานวนไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วติดใจขนมเปี๊ยะก็เลยเชิญมาออกในรายการ
ใช่พี่พอด ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีชื่อมาก <laughs> ค่ะ อ่า ก็ต้องร้านนี้เลยนะคะ
อ่ะเขามีอะไรบ้างเราแนะนำเขา
นี่
อันนี้ต้นตำรับมาจากขนมเปี๊ยะเหรอ
ใช่ค่ะขนมเปี๊ยะค่ะ
อ่านี่ขนมเปี๊ยะเลย
มีหลายไส้นะคะมีมีกี่ไส้ครับพี่พี่นา
ใช่
เออตัวนี้จะมีสามไส้ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นไส้ถั่วเหลืองไข่แดงจัมโบ้
อืม
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นไส้ฝอยทองไข่แดงจัมโบ้ค่ะ
อืม นี่ดูอันนี้ ดูอันนี้ดีกว่าเล็กๆอุ้ยตายแล้ว
ค่ะ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นเบบี้เปี๊ยะค่ะ เป็นเปี๊ยะลูก
เบบี้เปี๊ยะ
มีเบบี้
เล็ก
มีหลายสี
ด้วยโอเลิศ
ๆใช่ค่ะ
มากเนี่ยอ่ะ
พอดีคำ
จุด จุดพอดีคำแล้วจุดเด่นนะคะ
พอดีคำ
จุดเด่นของขนมเปี๊ยะที่นี่คือทำไมคนถึงชอบ
อืมเห็นไหม
คือแป้งจะนุ่มค่ะ แล้วไส้จะแน่นค่ะ
อืม
แล้วก็คือจะหอมควันเทียนที่เราอบข้ามคืนนะคะ
ใช่
ค่ะ
โอ้โห
ไส้มันต้องหอมนะเวลากินแล้วขึ้นจมูกจะ
กลิ่นมันต้องตี
ค่ะ
บอกให้เลย ใครสนใจก็โทรไปเลยเนี่ยขึ้นแล้วเบอร์หน้าจอนะ อย่านั่งดูเฉยๆ
ใช่ค่ะ เออ โทรไปสอบถามได้เลยเผื่อแบบว่าผ่านสระบุรีจะได้รู้ว่าไปสอบสอบถามเส้นทางกันได้
เออ ใช่ อืม
มีไส้นะคะมีไส้ถั่วทองไข่แดงจัมโบ้ไส้ฝอยทองไข่แดงจัมโบ้ไส้เผือกหอมไข่แดงจัมโบ้เบบี้เปียนี่เป็นเปียจิ๋วไข่แดงนะหรือว่าสั่งแบบรวมๆก็ได้
อืม ใช่ อืม
ค่ะ
พี่พลหนูอยากชิมแล้วว่า
อย่าเพิ่งชิมฉันยังพูดไม่จบ
ทำไม <laughs> ใจร้ายมาก
สามเบรก
หนูอยากชิม
ก็ท่านผู้ชมทางบ้านก็ดูแล้วก็ต้องโทรสั่งไปนะ เพราะว่าถ้าไม่สั่งเราจะไปตีนะ
ค่ะ
เพราะว่าเอาอาหารมาให้ชิมทุกวันไม่สั่งเดี๋ยวเราจะไปอยู่ได้ไม่นานนะ สั่งไปนานๆ
<laughs>
ใส่ไปเยอะๆอ่ะชิมก็ชิมอ่ะชิมอันนี้มา
เราคัดเลือกเนาะ คัดเลือกร้านที่ดีที่สุดค่ะ
ไม่ต้องไปแกะของเขา
ได้ค่ะ
เอาแบบจิ๋ว
ได้ค่ะ
อ๋อ
ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เอาแบบจิ๋ว
ค่ะ
ปากเธอเล็กนี่หรือเธอจะกินอันนี้ก่อนเลยทั้งอัน
ปากหนูเล็ก
ฮะ
เอากะหรี่ปั๊บอีกช่วงนึงสิ <laughs> เอาขนมเปี๊ยะก่อน
อ่ะ อย่าลืมนะขนมขนมบ้านจัน
ให้ให้พี่
ได้เลยค่ะ
ทองสระบุรีนะครับ อยู่อยู่ในตัวเมือง
ค่ะ
อยู่ในตัวเมือง
ในตัวเมือง
อยู่ในตัวเมืองไม่ใกล้ไม่
สระบุรีค่ะ
พี่ได้หยิบถ้วยให้หนูเลย
ไกลไปนิดเดียวเลยเข้าไปในตัวเมืองเห็นรถไฟปุ๊บเลยรถไฟไปยูเทิร์นกลับมาอยู่ซ้ายมือ
อืม
ร้านใหญ่ๆริมถนนเอ้ยริมรถไฟเลย
ใช่อยากรู้ว่า
คนเข้าแถวกันสนั่นหวั่นไหวเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
หนูอยากรู้ว่าแบบว่าทำไมทำไมคนถึงแบบลูกค้าเนี่ยเขาพูดถึงเราอะต้องมาโอ้
ทำไมถึงติดใจขนมร้านจันทอง
ใช่
อืม
<chuckles>
อะไรพูดเลยคุณทำไมถึงติดใจ
ลองชิมเลยค่ะ
เราต้องลองชิมเนาะ
คือว่าขนมขนมเปี๊ยะเราอะค่ะ ก็คือว่าเราจะทำให้แป้งนุ่มแล้วก็บางมากที่สุดเพื่อที่จะได้กินไส้เต็มๆคำค่ะ
อืม พี่เขาบอกว่าไม่ต้องพูดละลองชิมแล้วพูด
<chuckles>
หอมมาก
ออกมา อืม
กลิ่นควันเยตีเข้าจมูกแล้วก็แบบว่าไส้แป้งบางมาก
ค่ะ
อืม
แล้วกลิ่นอันนี้ฮะอันนี้กลิ่นมีไข่เค็มด้วยเนาะแล้วก็มี
ค่ะมี
อืม
ใบเตยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสังขยาใบเตย
กล้องอย่าไปจับหน้าใกล้ๆนะมันน่ากลัวมากเลย
<chuckles>
<laughs> หอมมากพี่พลรสมากลูกเท่าไหร่คะเนี่ย
นะ
เออกล่องนี้นะคะ กล่องไซส์นี้จะเป็น เก้าสิบ บาทค่ะ
อืม
โอ้เยอะมาก
ค่ะ สิบสองลูกค่ะ
ต้องบอก ต้องบอกตากล้องว่ารายการนี้ห้ามจับหน้าใกล้นะเพราะแต่ละคนพอเข้าใกล้นี่น่ากลัวมาก
<laughs> ได้ก็สวยเผื่อคนถามทำที่ไหนพี่บอส
อืม
แล้วนี้ไส้อะไรคะสีแดงเนี่ย
<chuckles> อันนี้ไส้ถั่วแดงค่ะ ไข่เค็มค่ะ
เก๋มากพี่พศลองไหมหนูลองหนูลอง
ค่ะ
อุ้ย
ให้พี่พศ
กลิ่นหอมมาถึงนี่
หอมมาก
ค่ะ
อืม
ลองชิมดู
อยากคือมีเผือกด้วยนี่ใช่ไหมพี่เห็นน่ะ
ใช่ค่ะเผือกหอมค่ะ
ใช่
เผือกใบเตยนี่ซื้อเป็นกล่องๆนี้ก็ได้นะนี่
คือหอมมากใช่เป็น
กล่องเท่าไหร่นะ
กล่องละเก้าสิบบาทค่ะ
เป็นไส้รวม
กล่องละเก้าสิบบาทถูกมาก
อือหือ
ค่ะ
อืมนะครับนี่มีตั้งหลายลูก
ขอบคุณครับ
ค่ะ
มีหลายไส้คือทำสะอาดที่สำคัญคือสะอาดน่า
ขน ค่ะ
อืม
ขนมขนมจะไม่ไม่ใส่สารกันบูดค่ะจะ
ทาน
ค่ะ
อืม
แพ็คด้วยเอ่อสูญญากาศค่ะ ขนมจะอยู่ในถุงได้ค่ะ
เบบี้เปี๊ยะนะครับ
ค่ะ
พี่นาพี่โน้ตอร่อยจริงพี่พศรู้เลยว่าทำไมคนถึงต้องมากินที่เนี่ย
ร้านจันทอง นี่เบอร์ขึ้นอยู่หน้าจออย่ามัวแต่นั่งดูกดไปด้วยกดแล้วสั่งไปกินเขาส่งให้ไหมแต่ไม่
ใช่ ตอนนี้ไม่มีส่ง
ตอนนี้ไม่จัดส่ง
ไม่มีส่งเพราะว่าเต็ม
เขาทำไม่ทันแล้วอะ
ค่ะตอนนี้หยุด
เหรอ
แต่อยากมาโปรโมทเพราะว่าของอร่อยเราเลยเราเลยอยากมาโชว์ใน
จัดส่ง <chuckles>
นั้นถ้าใครขับรถผ่านไปผ่านมา
รายการ ซื้อ
ค่ะ
ไปเลย
อยู่ได้กี่วันครับพี่
สระบุรี
เออขนมจะอยู่ในถุงได้ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะแต่ถ้าแช่ตู้เย็นจะอยู่ได้นานกว่านี้ค่ะ
อืม
อ๋อแล้ว
อืม
ค่ะ
เราออกมาก็ตั้งไว้เฉยๆสักพักหนึ่งให้อุ่นแล้วก็ทานได้เลย
ใช่ ได้เลยค่ะ
ใช่เนี่ยเขามี
อร่อยจริงอร่อยจริงอร่อยมาก
ของอ่ะ แล้วฉันอันนั้นอะไรอ่ะอ๋ออันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกหน้าเรา
ค่ะ
ในเบรกหน้าแต่อืม
พูดนะเพราะว่าตอนนี้เป็นหน้าที่ของขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะแล้วเรามีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่เนาะ
เดี๋ยวเบรกกลับไปเป็นหน้าที่ของกะหรี่
เรามีลูกเล็กลูกใหญ่ด้วยแต่วันนี้เขามีโปรโมชั่นให้เราด้วยค่ะพี่พศขา
อืมว่ายังไงโปรโมชั่น
โปรโมชั่นสำหรับคนทางบ้านที่ดูรายการตอนนี้นะคะทางร้านนะคะมีโปรโมชั่นให้กะหรี่ปั๊บ ถ้าซื้อ สิบ ชิ้น แถมฟรี สอง ชิ้นเลย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ต้องไปสระบุรีนะ
ใช่
ใช่ครับ
เพราะว่าไม่มี
ค่ะ
ไปแจ้ง
ส่ง
ไปแจ้งกับ
ไม่มีสาขาในกรุงเทพเลยเหรอ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยครับ
อ๋อนั้นเดี๋ยวงาน
ทำไม่ทันใช่ไหม
ใช่ค่ะทำไม่ทัน
ใช่ครับ
งานลิ้นติดโปรแฟร์กับก้องซดพชร์มูต้องเชิญมาแล้ว
ค่ะ
ต้องเชิญ
คน
ได้
แล้วอร่อย
กรุงเทพ
ค่ะ
ขนาดนี้
ก็อาจจะชิม
ยินดีค่ะ
ยินดีครับยินดี
อยากชิม
ยินดีค่ะ
แสดงว่าคุณน้องกับคุณนายเนี่ยเขาซีเรียสเรื่องคุณภาพวัตถุของ
ใช่ค่ะ
ใช่
วัตถุดิบของ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ของนะเลยไม่แบบ
ใช่ครับ
ไม่เคยขนมร้านเขาว่าเออผ่านไปเดือนหนึ่งก็รสชาติเดิมไม่ได้เปลี่ยนร้านอื่น
กระจายแฟรนไชส์ แบบเดิม สิบห้าปีครองใจคนก็อร่อยเหมือนเดิม
ร้านอื่นซื้อไปกินเสร็จพออีกครึ่งเดือนไปใหม่ อ้าวทำไมรสชาติมันไม่เหมือนเดิม แต่ร้านนี้เขาคงคุณภาพแล้วก็รสชาติที่สำคัญคือสะอาดนะครับ
เหมือนเดิม ใช่
สะอาดแน่นอน ใครสนใจก็โทรไปเลยที่เบอร์ไหนละเบอร์
ใช่ ศูนย์แปดสาม ศูนย์หนึ่งเจ็ด ห้าเก้าสองเก้า นะคะศูนย์แปดสาม
อืม
ศูนย์หนึ่งเจ็ด ห้าเก้าสองเก้า หรือว่าเอ่อ Facebook นะคะ ที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอขนมเปี๊ยะจันทองนะคะ
อืม
บอกเลยว่าอร่อย
คิวอาร์โค้ดโทรไปจองก็ได้ โทรไปจองไว้ก่อนแล้วปีใหม่ไปเอา เป็น
ใช่
ได้ค่ะ
ของฝากของขวัญนะจะปีใหม่แล้ว
ใช่ เมื่อกี้พี่เขา
ได้ค่ะ
อืม
บอกพี่โพสว่าบางคนนะ ไม่ได้ไปทำธุระในสระบุรีนะขับรถไปเพื่อไปซื้อเนี่ย
อืม
แล้วก็เอามาเพราะมันอร่อยมาก
ใช่ ของอร่อยอยู่ที่ไหนใครๆก็ไปหา
ก็อยากไป เดี๋ยวเบรกหน้าเราจะมาเรื่องกะหรี่ปั๊บ
อ่ะ เบรกหน้าเป็นหน้าที่ของกะหรี่ใบนี้ขนมเปี๊ยะหมด
ได้ครับ
แต่ตอนนี้ค่ะขอมาพูดถึงถึงการแบบคนที่อยากทำธุรกิจส่วนตัวก่อนนะคะ
เวลา
อยากมีรายได้เสริมนะคะ
อืม
คุณผู้ชมต้องไปที่งานนี้เลยค่ะแฟรนไชส์ เอส เอ็ม อี Expo สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เป็นงานแฟรนไชส์ครั้งใหญ่นะคะ ส่งท้ายปีนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนก็คือวันนี้นะคะ
วันนี้แหละ
จนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บี ซี ซี Hall ชั้น ห้า เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ เข้าร่วมชมงานฟรีทุกวันนะ ตั้งแต่สิบโมงครึ่งถึง
อืม
สองทุ่ม มาตามหาโอกาสค่ะในการเริ่มต้นธุรกิจนะคะ การทำแฟรนไชส์โดยตรง พร้อมโปรโมชั่นพิเศษจากร้านต่างๆที่มาออกบูธนะคะ จัดเต็มกว่า
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบ บูธ แฟรนไชส์ใหม่ๆเพียบ แฟรนไชส์ทั้งแฟรนไชส์ร้านอาหาร
อืม
แฟรนไชส์ร้านขนม แฟรนไชส์เครื่องดื่ม ธุรกิจหยอดเหรียญนะคะ ที่แบบสามารถทำเงินได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แฟรนไชส์ร้านสะดวกซักนะคะ เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ธุรกิจหยอดเหรียญต่างๆ ธุรกิจนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ มีหมด ปรึกษาการลงทุนนะคะ ในประเทศสหรัฐอเมริกาสินค้าใหม่ๆเหมาะสำหรับการทำเป็นนายหน้าใน
อืม
TikTok ก็ยังมีนะคะ คือกระจายไปเลย
อ่ะ ไปเลยไปเลยเซ็นทรัลชั้นห้า ชั้นห้าหรือชั้นหก
ใช่ ที่เซ็นทรัลค่ะชั้นห้าอ่า
ชั้นห้าไปเลยนะครับมีตั้งแต่วันนี้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราเบรกสักครู่แล้วเรามาชิมกะหรี่ปั๊บกันนะ เบรกครับ
อร่อยแน่นอนค่ะ ก้องซด
พชร์มู
เบรกนี้
อ่ะ มาถึงร้านขนมขนมจันทอง บ้านจันทองนะครับจากสระบุรี
อ่า
อยู่ใกล้ๆนี่เอง เอ่อ ขับรถไปสระบุรีตรงเข้าไปในตัวเมืองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เจอรถไฟปุ๊บก็ยูเทิร์นกลับ แต่ไปยูเทิร์นตรงรถไฟนะ เดี๋ยวจะโดนจับ เลยไปอีกนิดนึง แล้วก็ร้านจะอยู่ซ้ายมือ พอเลยทางรถไฟมาร้านอยู่ซ้ายมือนะ
ค่ะ
คนจะเข้าแถวกินกัน แล้วก็คือร้านนี้แบบหอม
อร่อยเพราะทำวันต่อวันพี่พล
ใช่อ่ะเรามาพูดเบรกนี้เป็นหน้าที่ของกะหรี่
อ่า
เชิญกะหรี่พูดครับ
เดี๋ยวกะหรี่จะอธิบายเรื่องกะหรี่ปั๊บนะคะ ต้องบอกเลยกะหรี่ปั๊บที่ร้านนะคะ มีทั้งหมด แปด ไส้ด้วยกัน มีไส้ไก่นะคะ ขายดีมากตรงนี้เลย สามารถทานเปล่าๆนะคะ หรือว่าจิ้มกับอาจารย์ก็ได้ทางร้านก็มีให้นะคะ
อืม อืม
ชิ้นละ เก้า บาทเท่านั้นอ่าแล้วก็ยังมีไส้ไก่ไข่เค็ม
อืม
ไส้หมูเห็ดหอมนะคะ ไส้ถั่วเหลือง ไส้เผือกหอมไส้หมูหยองน้ำพริกเผา
ไหนไส้หมูเห็ดหอมอยู่ไหน
นี่ตามป้ายเลย
ไม่ต้องถ่ายก็ได้มันมันดูไม่ออกมัน
ไส้สับปะรดแล้วก็
มันอยู่ข้างใน
<laughs> แล้วก็ไส้ที่แปดเป็นไส้องุ่นแล้วต้องแล้วต้องบอกก่อนพี่พลที่เขาขายเป็นกล่องแบบนี้นะสิบชิ้นก็มี
มัน เก้าสิบบาท
เก้าสิบ บาทถูกมาก
ถูกมากอืม
แล้วที่คุณเห็นอยู่ในจอทีวีตอนนี้นะ ทุกอย่างนะที่คุณเห็นเนี่ยเขาใช้มือทำอะเขาใช้จีบมือทำอะแล้วไส้มันแน่นมากเพราะฉะนั้นว้าย
ทำด้วยมือหมด อืม ก็ต้องถูกแล้วเธอว่าเขาต้องใช้มือทำถ้าเขาใช้อื่นทำมันก็แปลกไหม
<laughs> มันปานีตนี่แล้วเขายังมี
เขาแบบ homemade ใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
homemade เออ
แล้วนอกจากจะมีแบบทอดแล้วยังมีแบบนี้ด้วยค่ะเขาเรียกแบบอะไรคะ
ใช่ใครรักสุขภาพก็แบบแบบอบไป
แบบอบค่ะ
แบบอบ
ค่ะอบค่ะตัวนี้จะไม่มีน้ำมันค่ะ
กินไปทานกันเพราะว่า ไม่ทอดไม่มีน้ำมันแล้วก็ไม่ใส่ผงกันบูด
อ่า
ใช่ค่ะ
ใช่รสมาก
สารกันบูดนะคะโทษ
ซึ่งก็จะมีตรงนี้เลยสี่ห้าห้าไส้ด้วยกัน
ใช่ครับ
ค่ะ
ห้าแป้งนะคะเป็นเนยสดเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูอยากชิมก่อนหนูอยากชิม
ค่ะ
อืม
หนูอยากชิมไส้สับปะรดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะจะกินอะไรก็กินเลยค่ะ
<laughs> นี่ดูก่อนเดี๋ยวจะให้เห็นความกรอบนี่ไส้สับปะรดนี่ทุกคนนี่นี่โอ้โห
คำ เอ่อ คุณมาวนของเราทำไมไม่ทานอย่างละชิ้นไปเลยล่ะคะคำหนึ่ง
แหม นี่ต้องบอกก่อนนะเก้าบาทเนี่ยคุณทานห้าชิ้นก็แบบว่าอิ่มแล้วนะเพราะไส้เขาให้เยอะมากดูสิ
โอ้โหทานห้าชิ้นชิ้นเดียวก็อิ่มแล้ว
เอออุ้ยวันนี้แต่งหน้าวันนี้
แต่แต่ซื้อไปเป็นกล่องซื้อไปฝากคนอื่น
วันนี้แต่งหน้าลอยมากเลยเห็นตัวเองในทีวีหน้าโคตรลอยเลย
นะใครสนใจก็โทรไปเลย
นี่ นี่เดี๋ยวดูไส้ก่อนนี่ไส้สับปะรด
อืมเออดีมากไม่ต้องจับใกล้ไม่งั้นคนจะกลัว
อร่อยมาก
จับไกลๆภาพ
ครับ
ค่ะ
กว้างเอาไว้
แป้งบางละมุนสับปะรดกำลังดีไม่หวานมาก
สูตร
ครับ
ค่ะ
ขอแทงพิธีกรพูดเลยไม่ให้กูพูดเลย
<laughs> องุ่นองุ่นองุ่น
อ่ะอย่าลืมศูนย์แปดสามนะครับศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าเก้าสองเก้าโทรไปสั่งได้เพราะตอนนี้ถ้าไปหน้าถ้าถ้ามีที่เดียว
อ่า
มีที่เดียวค่ะใน
ครับมีที่เดียวครับ
นะครับมีที่เดียวร้านขนมจันทอง
ตัวเมืองสระบุรีค่ะ
โหดูไส้ดิ
สระบุรีตัวเมืองสระบุรี
เก้าบาทอะขายได้ยังไงอะ
สั่งไปทานกันได้เขาส่งไปรษณีย์ไหมไม่ส่ง
ตอนนี้หยุดส่งค่ะ
ไม่ส่ง
ช่วงปีใหม่จะหยุดส่งใช่ค่ะ
ใช่เพราะคนมันเยอะ ขายดีนะครับก็อยากทานก็ลองถ้าแวะไปแถวสระบุรีก็ลองแวะไปนะแวะแป๊บเดียวเองนะครับก็
ค่ะ
อืมไส้องุ่นอร่อยมากเหมือนกินลูกเกดทั้งกล่องเลยรสมากแล้วก็แบบรสชาติทำมาลงตัว
ที่ อืม อ่ะชิมอย่างไม่มีไม่ทอดบ้างเด็แกะยังไม่ทอดให้ท่านผู้ชมดู
อืม อันไหนขายดีสุดครับพี่
ค่ะแกะแกะที่ถุงได้เลยค่ะ
อันนั้นยังชิมไม่ได้ต้องชิมในกล่อง
นี่หนูอยากกินใบเตย
อืม
แบบนึ่งนะครับเป็นคนรักสุขภาพนะคะถ้าไม่ทอดน้ำมันก็มีให้เลือก
อบครับอบ
อืม
เอาอบ <laughs> แบบอบสี่ชิ้นชิ้นละเท่าไหร่นะคะ
เอ่อกล่องละสามสิบห้าบาทค่ะ
กล่องหนึ่งสามสิบห้าบาทครับ
ไม่นางนึกว่านางพูดถึงขนมกุ้ยช่ายอยู่อย่างนึง อันนี้เขาเรียกขนมกะหรี่ปั๊บ
ตกชิ้นละเก้าบาทเหมือนกันนี่
อืม
ไม่ถึงเก้าบาท
ครับ ไม่ถึงเก้าเดียวเก้า
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเก้าบาทมันต้องแพงกว่านี้แล้วก็มีเกาะหู
บาทดี
เออแล้วก็มีไส้หมูหยองน้ำพริกเผาด้วยนะ
สวย อืม
อืมไส้ใหม่ๆนะ
ใช่ค่ะ
เข้าถึงเด็กยุคใหม่นะหรือว่าคนที่ชอบไปกินมีรสชาติ
เออ ของหวานก็มีแบบแบบเนยสดก็มีไส้สังขยาใบเตยไส้ถั่วเหลืองไส้เผือก
ใช่อันนี้แบบนึ่งเอ้ยอันนี้แบบอบเนาะ
ค่ะ
หอมไส้ถั่วแดงแล้วที่เรากินนั้นขนมเปี๊ยะอบไส้อะไรอ่ะทุกเหมือนกัน
เออ เออค่ะตัวนี้จะเป็นกะหรี่ปั๊บแป้งอบค่ะ
กะหรี่ปั๊บแป้งอบกับกะหรี่ปั๊บแป้งทอด
ใช่ค่ะ ทอดใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่
เขาอืม
ขนมเปี๊ยะ ยืนหนึ่งนะครับที่สระบุรีเขายืนหนึ่ง
ค่ะ
คือถือว่าเป็นนวัตกรรมที่แบบว่าต่อยอดเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะเพราะว่านี่ออกมานี่คล้ายแบบโมจินิดๆแต่ออกมาแล้วอร่อยในรูปแบบของกะหรี่ปั๊บที่มาในรูปแบบของอบเนาะ
อืม ใช่เราต้องบอก เราต้องบอกท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเออก็โทรไปสั่งโทรไปจองโทรอะไรกันบ้างนะครับ
ค่ะ
ไปถามที่เนาะไปยังไงเออ
อย่าดูเฉยๆ เพราะว่าปีหน้าถ้าดูเฉยๆรายการเราอาจจะหายไปนะ
ไม่จริงไม่ <laughs>
พี่พศกับพี่ก้องอาจจะหายไปนะ
ยังอยู่
สั่งบ้างช่วยกันสั่งหน่อยกินกินอุดหนุนรายการอุดหนุนร้านที่มาเพราะว่าเราจะได้อยู่กันนานๆ
เพราะเราตั้งใจคัดเลือก
พูดเป็นลางเนอะ
ไม่เป็นไร
มึงไปก่อนป่ะ
เราก็ แหมพูดเป็นไรให้หนูไปก่อนเลยพี่พศร้านนี้เราต้องบอกเลยนะคะว่าใครที่ไปสระบุรีอย่าลืมแวะนะ
อืม
เบอร์เนี่ยขึ้นหน้าจอแล้ว คิว อาร์ Code มีนะคะโทรไปถามทางได้เลยบ้านขนมจันทองนะคะ
ชื่อร้านอะไร อืม
ต้องบอกเลยว่าร้านนี้แหมอร่อยสุดๆแล้วตอนนี้ค่ะ
ไม่ใช่เขาชื่อร้านขนมบ้านจันทองไม่ใช่บ้านขนมจันทองอืม
บ้านจันทอง ก็ให้แบบมีการแก้กันไงนี่แล้วมีตรงนี้ด้วยพี่พช
อืม อืม
อันนี้เป็นเซตปีใหม่
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
ที่คนสั่งอันนี้มีประกอบด้วยอะไรบ้างครับพี่พี่โน้ตพี่นา
เออจะมีขนมเปี๊ยะนมสดแล้วก็กะหรี่ปั๊บแป้งอบค่ะ
ค่ะ
มีสองตัวค่ะแล้วแต่ว่าลูกค้าจะใส่กระเช้าตัวไหนก็ได้ค่ะ
อืม จะออเดอร์อะไรไปเขาทำให้หมด
เซต
ใช่ครับ
นะครับ
เซตนี้เท่าไหร่ครับพี่
เซตนี้อยู่ที่ตามราคาขนมแล้วก็ราคากระตะกร้าต่างหาก
อ๋อเราเลือกเราเราสามารถทำได้เลย
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ได้เลยครับ
ตะกร้าสามพันขนมห้าร้อยไม่พูดเล่นนะ
เก้าบาทขายได้ยังไงอะคุณเนี่ยคนไทยนะของดีๆนะแล้วก็ราคาถูกย่อมเยา
ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะ
เออ
ยังมีอยู่จริงครับยัง
เออ
ยังมีอยู่จริงและอร่อยและทำ
มีอยู่
ใช่ฉันไปแถวสระบุรีชิ้นแค่เนี้ย
มือแล้วทุกอย่างอร่อย ใช่แล้วไส้เยอะมากๆนะคะ
เออ ชิ้นแค่นี้อยู่ใต้ๆด้วยนะแต่ชิ้นใหญ่ๆไว้ข้างบน
อืม เออ
เวลาหยิบใส่กล่องพอกูกินในรถอ้าวอะไรเนี่ยเออแต่ที่ร้านขนมจันทองเขาแน่นใหญ่ก็ใหญ่ไม่มีการหวง
แล้ว แน่นมาก นี่ ไม่ห่วงไส้เลยแล้วตอนแรกเนี่ยพี่พี่นากับพี่โนเขาบอกหนูนะฮะว่าวิในรายการเดี๋ยวอาจจะแบบไม่ร้อนต้องมาโดนลมโดนอะไรไว้ให้กินอันใหม่นี่กินที่ตั้งอยู่เนี่ยก็ยังกรอบหอมอร่อยมากนะคะแล้วแบบคิดดูนะคะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นสำหรับรายการก้องซดพชร์มูด้วย
อืม
ครับ
ถ้าไปที่ร้าน
เอ๊ะทำไม ทำไมพิธีกรเราพูดนะคะล่ะเป็นผู้หญิงเหรอ
ไปแจ้งหน้าร้านได้เลยครับ
<laughs> ก็หนู
อ่ะอย่าลืมบอกเบอร์อีกทีหนึ่งศูนย์
หนูเป็นผู้หญิง
แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ห้า เก้า สอง เก้า ตอนนี้ไม่มีส่งนะครับแต่ถ้าใครแวะไปสระบุรีต้องแวะที่เอ่อ
ใช่ ร้านได้เลย
ขนมบ้านจันทองนะฮะมีทั้งขนมเปี๊ยะเอ่อขนมอะไรเนี่ยกะหรี่ปั๊บ
อ่า ขนมกะหรี่ปั๊บ
ครับ
มี
ซื้อสิบชิ้นแถมสองชิ้นนะ
ครับ
ใช่สำหรับ
ค่ะ
ถ้าบอกว่า
แฟนๆรายการเรา
ถ้าบอกว่ามาจากดูรายการก้องซดพชร์มูนะคะมีมีเลย
แจ้ง ใช่ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องรีบไปของอร่อยแบบนี้เจ้าของน่ารักพี่โพสพูดน้อยแล้วเขาช่วยกันทำมาหากินน่ะ
พูดน้อยกว่าเราพูดอย่างนี้
<chuckles>
อ่ะจะต้องทางรายการก้องซดพชร์มูก็ต้องบอกว่าขนมร้านนี้อร่อยจนต้องกราบนะ
ค่ะ
กราบค่ะ
ครับอ่ะเรามอบป้ายเลยมอบป้ายไปวางเกะกะหน้าร้าน
ป้ายอยู่ไหนป้ายอยู่นี่ <laughs>
ให้ให้ไปวางที่หน้าร้านเลย
ป้ายมงคล
เพื่อบอกว่า
ได้ครับ
พี่ก้องกับพี่พศยืนยันว่าขนมร้านนี้อร่อยจริงๆ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ถ้าไม่อร่อยก็มาที่หน้าช่องเก้าได้ทุกวัน สิบเอ็ดโมง ดักตบดักตีได้เลยนะครับอ้าววันนี้
<laughs> มาแนะนำกันได้เลย
หมดเวลายังเออหมดเวลาก็ชูมือด้วยกูเหนื่อยแล้ว
<laughs> วันนี้ต้องขอบคุณก่อน
อ่ะวันนี้เราลาไปก่อน
เนาะ
นะพรุ่งนี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้น่าจะเป็นหมอดู
ค่ะวันวันวันใช่ใช่
นะครับมามูกันนะครับเอาวันนี้พี่พศแล้วก็น้องมาวินนะครับ
มาวินนะคะขอบคุณนะ พี่นากับพี่โน้ตก่อน
เปลี่ยนชื่อทำไมเนี่ย
ครับ
นะครับกับร้านขนมจันทองลาไปก่อนสวัสดีคร
ครับ
สวัสดีค่ะ
ับ
อร่อยมากเลยอย่าลืมนะ ก้องซด
พชร์มู